โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เราจะมาต่อจาก part ที่แล้วนะที่ สอนวิธีปลูก พืชป้อมปืนไปละ วันนี้เรามาดูประโยชน์ของมัน อ่า หลายคนก็ เห็นอยู่มันทำไมปลูกเยอะจังเลยอะไรเงี้ย ทำไมบ้านต้องเป็นทรงนี้เห็นปลูกกันเยอะ ก็ ผมเห็นเยอะนะ บ้านตรงเนี้ย แล้วก็ปลูกป้อมปืนต้นไม้ มีหนามล้อมรอบ เห็นอยู่หลายเซิร์ฟเลย ลองเลย ก็เลยลองมาทำดู มันก็โอเคอะใช้ได้อะ มัน มันกันได้ ช่วยเยอะอะ <laughs> มันช่วยเยอะอะ <laughs> ก็ อ่ะ ลองดูแหมผมปลูกไว้ไม่รู้กี่ต้นละ สองสี่ สองสี่หกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก น่าจะสี่สิบกว่าข้างบนอะ ข้างล่างอีกน่าจะประมาณห้าสิบต้น ประมาณนั้น <laughs> ผมตั้งไว้ที่ยิงไกล ยิงทุกอย่างขวางหน้า โอเค เรามาดูกันว่าข้างในเป็นไง ระบบระบงระบบน้ำ คือระบบน้ำนี่ ผมทำเงี้ย น้ำอยู่ในบ้าน <laughs> ต่อท่อจากใต้ดิน ขึ้นมาตรงนี้ มาแยกตรงนี้ มันก็ถึงนะน้ำอ่ะ แปลกดี เป็นบั๊กเกมอ่ะไม่รู้ <laughs> เนี่ย น้ำอยู่ในบ้าน แต่มัน แต่มัน แต่มันถึงน้ำอ่ะ ผมลองละ เนี่ย น้ำถึง ห้าเก้าหกสิบ เนี่ย ไม่เห็นครับ ไม่เห็นท่อน้ำอ่ะ <laughs> เห็นว่าหน่อยหนึ่ง โห ตรงนี้หน่อยหนึ่ง ก็ใคร จะ นกมาเฉี่ยวบินท่อน้ำแตกก็คงจะยากหน่อยอ่ะ <laughs> อันนี้ท่อ อันนี้ท่อเริ่มตรงนี้ แล้วก็ต่อเข้าบ้านเลย มุดใต้ดินไป <laughs> ไม่มี ไม่มี น่าจะทำลายยากหน่อยอ่ะ ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ย โอเค เรามาดูว่ามัน มันปลูกเยอะ มันจะทำอะไรได้ไหม ทำอะไรได้ ได้หรือเปล่า โอเค พูดถึง เอาลองก่อน เอา ผมจะลองกับทีเล็ก ทีเล็กกันแล้วกัน เอา เอาแค่ตัวเดียว ตัวนี้เลือด เลือดหก หกหมื่นห้า โอเค เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวรอเช้าก่อน โอ้ยครับ หนูทดลองมาแล้ว ทีเล็กทดลอง <laughs> หนูทดลองไหนเนี่ย ทีเล็กทดลอง โอเคครับ ดูนะ คอยดู สาม สอง หนึ่ง จัดการมัน โอเคครับ มัน มันจะกระเด็นไปไกล แล้วก็จะติดช้า มันจะติดช้ามั้ง มันเดินช้าจังเลยอะ แล้วก็วิ่งปาดเข้าไปอีก แล้วก็ กระเด็นออกไปอีก แล้วก็วิ่งเข้าไป แล้วก็กระเด็นออกไปอีก เนี่ย มันก็จะเข้าไปไม่ได้อะ เราก็ ถ่วงเวลาได้อีกหน่อยหนึ่ง แหม มันก็เข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ถึงตัวบ้านเราอ่ะ <laughs> ก็คือ ดี ดีขึ้นมาหน่อย มันเข้าบ้านเรา ยากขึ้น กระเด็นไปไกล <laughs> โอเค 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 เดี๋ยวตาย กลับบ้านก่อน โอเค ไงครับ มัน ไม่สามารถ ไม่สามารถวิ่งเข้ามาได้ ถ้าประตูบ้านพังอะนะ พูดถึงประตูบ้านโดนระเบิดอะไรเงี้ย มันก็ ไม่สามารถเข้ามาได้ โอเค เรามาดูขั้นต่อไป ถ้าเกิดสามารถ จู่โจมเข้ามาบ้านได้ โอเค แบบอยู่ประมาณเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวลอง แต่มันยิงไม่ค่อยแรงอ่ะ มือต้นไม้อ่ะ นี่ลดไป น่าจะลดไปประมาณ สองหมื่น เพราะเลือดมันขึ้นไป เลือดนี้เลือดขึ้นไป ลองดู ถ้า ติดขนาดนี้มันจะตีถึงไหม ลองดู <laughs> ใกล้ๆ โอเค สาม สอง หนึ่ง จัดการ อืม ครับ มันก็ นิ่งครับ นิ่ง ไม่ ไม่ขยับไปไหนอ่ะ ขยับไม่ได้อ่ะ ค้างอ่ะ โอเค โอเค ถ้าเข้ามาได้ก็ไม่สามารถวิ่งไปไหนได้ ก็คือติดรั้วรวดหนามไปเลย เป็นไงครับ สุดยอดไหมปั๊บปืนต้นไม้อ่ะ สุดยอด กลับมาก่อน <laughs> เดี๋ยวตาย โอเค ดูเลือดดิเท่าไหร่ โอ้ยเลือดลดไปครึ่งหลอดอ่ะ เมื่อกี้ห้าพันลดไปหมื่นกว่า โอ้ก็แรงอยู่ ก็มาหลายต้นนะก็แรงกันดี <laughs> ก็ปลูกไว้หลายต้นอ่ะ ดูแล้วอ่ะ ก็คือ ถ้าเข้ามานี่ ไม่เหลือ <laughs> เข้ามาศัตรูเข้ามาในกลางนี่นะ ต้องติดลวดหนามอะไรเงี้ย ก็คือทั้งลวดหนามทั้งอะไรเดินไม่ได้อะ <laughs> โอเค ออกมาก่อน ถ้าทางจะออกไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกยาก มันเลี้ยวยากทีเล็กอะ มานี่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  เลี้ยวมางี้เลี้ยวมานี่ <laughs> นี่จะออกได้ไหมเนี่ย โอเคออกมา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  อันนี้ครับมานี่อืมเลี้ยวไปเลี้ยว มันเลี้ยวยากอะติดประตูอีกอะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปล่อยไปในนี้แหละเดี๋ยว เดี๋ยวฆ่าทิ้งกันเลย อืม <laughs> โถ วันนี้จะออกได้ไหมเนี่ย ถ้าทางจะออกไม่ได้อะ อืมครับปล่อยมันอยู่งั้นแหละ <laughs> ปล่อยงั้นแหละโอเคเรามาดูตัวต่อไป ตัวนี้ตัวนี้ มันชื่อสไปโนหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่มั้งผมก็ มามาสไปโนเปลี่ยนเป็นสไปโนมั่งผมเห็นสองตัวนี้มั้งที่บุก ตีบ้านคนอื่นอ่ะ ก็ก็ ลองดู เราตื่นต้นไม้ทำอะไรได้บ้าง โอเค สามสองหนึ่งจับมัน หืมหืมหืมปิวสกายเชีย อ้าวนิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่งอ่ะ ติดค้างไปแล้ว เอ้ย อ้าว สงสัยติดหนามมั่ง กลับมาก่อน มานี่มานี่มานี่ ติดหนามไปแล้วมั้ง <laughs> ติดหนามตรงไหนทะลุหนามเลย <laughs> สามสองหนึ่ง let's go มันวิ่งมาไหม มันไม่วิ่งอ่ะสงสัยผมตั้งงานไว้มั้ง มันมันเกี่ยวไหมเนี่ย ไม่รู้ลองตั้งใหม่ มานี่มานี่มานี่ โอ้ยค้าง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  เซิร์ฟถึงก็ค้างเลย โอเค สามสองหนึ่ง กระเด็นเหมือนทีเล็กเลย แล้วก็ติด slow slow กึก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 แล้วก็วิ่งเข้าไป แล้วก็ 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 แล้วก็เหมือน เหมือน เหมือนทีเล็กครับ กระเด็นออกมาเหมือนเดิม กระเด็นเหมือนเดิม อืม โอเคครับ เป็นไงครับ ปืนต้นไม้ ถือว่า ประสิทธิภาพ สุดยอดนะครับ แต่ไม่ค่อยแรง ไม่ค่อยแรงแต่ก็ยิงตายนะ ลดเยอะอะ ครึ่งหลอดอะ โอเคเลยอะ ใช้ได้อะ โอเค อากาศออกมา อย่าบอกนะว่าติด <laughs> ติดอีก โอ้ย อืม ประตูบ้านนี่มัน เกะกะ นี่ไม่นี่ไม่นี่ เนี่ย ติดอีก <laughs> โอ้ย หวั่นใจซะจริงเลย ประตูบ้านมันไม่เปิดย้อนกลับมา ติดอะ เปิดย้อนกลับไปอะ มานี่มานี่มานี่ ออกบ้านเลย มานี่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  โอเค ออกแล้วละมั้ง มานี่มานี่มานี่ อืม <laughs> ออก ออก จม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 ดิน มานี่เลยมานี่มานี่มานี่ โอเค มานี่มานี่นี่ อ่า หยุด หยุดสิ ไปไหนอะเซิร์ฟค้างอีกแล้ว โอ้โห วิ่งเข้าไปวิ่งขึ้นอากาศไปเลย โอเค เซิร์ฟ เซิร์ฟค้างตลอด โอเค อ่า ถ้าเกิดเรามีสามตัวล่ะ ถ้าเกิดเขาบุกมาสามตัวล่ะ น่าจะยิงไม่ทันนะผมว่า ยังไม่เคยลองสามตัวเลย ลองดูสามตัวดิ น่าจะยิงไม่ทันนะ ผมว่าป้อมปืนยิงไม่ทันนะสามตัว ถ้าบุกกันเยอะขนาดนั้นอ่ะ อืม ติดน้ำอีก <laughs> นี่มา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 นี่เร็ว <laughs> วิ่งกันลูกกุกกักกุกกักหมด อีกหน่อยอีกหน่อย อ่าโยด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  ผมว่าสามตัวที่มีตายได้เลย เอาไม่ทันอ่ะ <laughs> หรือบ้านก็ถล่ม โอเค ลองดูก่อน โอเค ตัวที่หนึ่งไปละ ตัวที่สอง ตัวที่สามครับ ลองดู เข้ามาได้ไหม อ๋อ กระตุกกระตุก เออ เออ เหมือนตัวนั้นมันจะผมตั้งน้ำหน้าเดินเลย อืม อืม แล้วมัน สองตัว เกือบเข้าได้อะ ให้อีกตัวหนึ่งน่าจะวิ่งเข้าได้ วิ่งยัง วิ่งยัง ยังวิ่งเข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวปรับตัวนี้ก่อน ปรับเป็นโจมตีเอง ไป ไปกินกะทิเล็กตัวนี้อีก อย่ายุ่งเขาได้ จนมั่วแล้ว <laughs> จนมุนวุ่นวายแล้วตอนนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีสัตว์ในบ้านเราก็ช่วยได้ อืม มันก็ไม่สามารถวิ่งมาได้อะ ดูจากสถานการณ์แล้วนะ มันติดไฟโน โอเค เอาไฟโนออกก่อน เอ๊ะ มันทำไมกินอะไรกันอยู่ เมียว ตั้งนี่ไหม เหมือน กินอะไรกัน เอา เอา โอเค กลับใหม่ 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 อืม ไอ้ตัวนี้เลือด เลือดแสนหนึ่งมั้ง จำไม่ผิดนะ แสนหนึ่ง <laughs> เลือดแสนหนึ่งลดไปแปดพันกว่า โห มัน มันไม่มีคนขี่อ่ะ ลำบากผมอ่ะ <laughs> ถ้ามีคนขี่ก็จะสามารถลองได้ มันไม่มีคนขี่ มันลำบาก แต่คร่าวๆมันน่าจะ น่าจะ น่าจะเกือบเข้าได้อ่ะ เอาติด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  มานี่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  เอาออกประตูนี้ก็ได้ หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย มาใหม่มาใหม่มาใหม่ ออกมาออกมาออกมา ตัวนั้นติดประตูอีกอะ <laughs> โอ้ย จะลอง ลองอะไรนี่มันยากจริงเลย นี่มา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 นี่ เดี๋ยวพาวิ่งอ้อมเกาะเลยออกยากอะ <laughs> ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเออ ง่ายๆอย่างนี้สิ โอเค ตั้งเป็น เมื่อกี้ตั้งผิดไปตัวอ่ะ เลยไม่ได้ลองเลย โอเคเอามาเอามา ดูที่สามตัวจะ เอาอยู่ไหม น่าจะเอาไม่อยู่อ่ะป้อมปืนน่าจะไม่ไหว ถ้าสองตัวพอได้ เอาแล้วเอาเริ่มเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาแล้ว <laughs> คงต้องยกมาสักสี่ตัวดูท่าแล้วอ่ะ ไอ้ตัวนั้นน่ะติดไปแล้วอ่ะตัวหลังสุดอ่ะ ถอยไปแล้ว มันจะติดกันเองไงถ้าเกิดเราขี่ติดติดกันอ่ะจะติดกันเอง คงต้องเข้า เข้าแล้วเข้าแล้วหลายประตูอ่ะ ต้องเข้าด้านซ้ายด้านขวาอย่างเงี้ย อ้าวถึงครับถึงครับ ถึงครับ ไม่ลองไม่เหลือแน่นอน <laughs> เดี๋ยวเก็บก่อน อ้าวอ้าวตัวไหนมันยังไม่ได้รับเนี่ย เอากินกันเองอีก <laughs> เดี๋ยว กลับมาก่อนกลับมาก่อนอยู่ไหนเนี่ย เออเรา ตกเข้าไปในน้ำ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว แน่ เลือดโซกเลย <laughs> เลือดอะไรเนี่ยโอ้เกือบตาย ลดไป อะไรเนี่ย เราตัวนี้เลือดห้าพัน เหลือหมื่นเดียว ไอ้ห้าหมื่นเหลือหมื่นหนึ่ง โอเค ก็ถือว่า สะพาน แต่ต้องปลูกเยอะหน่อยอะ แต่ถ้าใครจะมาบุกก็ ขนมาเยอะๆอะ ขนมาตีอะ ตีมาตีบ้านต้นไม้อะ บ้านป้อมปืนอะ เนี่ยใครจะขนทีเล็กสองตัวสามตัวไม่อยู่สองร้อย ถ้าไม่ร้อยกว่าๆก็ ก็ ก็มีสิทธิ์ตายนะ <laughs> ดูแล้วนะ โอเค โอเคครับ เราก็ทดสอบขั้นต่อไป ทีนี้เราจะเอาปืน ทดสอบปืน ขวานอะไรเงี้ย ปืน ทดสอบว่า มันจะ สามารถทำอะไรต้นปืนต้นไม้ได้หรือเปล่า โอเค เราไปลองกันดู เอา หอกแล้วกัน หอกลอง หอกทิ่มทิ่ม ชัว อืม ลดไปสามเองอะ <laughs> อึดมากอะ อย่างนี้แทงกว่าจะตายก็ เราเราคงตายก่อนแล้ว เดี๋ยวไม่กี่ทีหรอก ไม่ work อะ <laughs> อ่ะต่อไป เอาที่ที่ทุบหิน สอง <laughs> อ่ะ ขวาน ห้า สองนี่ บางครั้งก็สองบางครั้งก็ห้า <laughs> แล้วถ้าเป็น กระถางดินนะ เดี๋ยวอันนี้ดีกว่า ห้าร้อยเฮ้ยห้าพัน โอ้ลดไปสองอ่ะ <laughs> ฝัน ฝันเท่าไหร่ก็ไม่พังครับ ตายก่อน คนบุกตายก่อน ไม่เหลือ โอเค เรามาถึงปืนมั่ง เอาเป็นลูกซองครับ ลูกซองยิง ยิงปืน เอาลูกซองยิง ป้อมปืนต้นไม้ ไม่ลดครับ ไม่ลด <laughs> ใบไม้ร่วงแต่ยิงไม่ลด ยิงกระถางอ่ะ ก็ไม่ลดอยู่ดี <laughs> โอ้ย ใบไม้จริงจังเลย โอเค ปืนต่อไป ลูกซองแฝดครับ อืม ก็ ก็ไม่เป็นไรอยู่ดี <laughs> โอเค เอา ไรเฟิล ไรเฟิล เรียง นิ่ง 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 นิ่งครับ ไม่เป็นไร ไม่สะทกสะท้าน สำหรับปืน โอเค ถ้าเป็นหน้ามุงหน้าไม้อะไรเงี้ย เอา เอาหน้าไม้นี้แล้วกัน อันนี้แรง แรงสุดของหน้าไม้ละ อืม นิ่งครับ เก็บกระสุน เก็บลูกมา ยิงแล้วเก็บลูกได้ โอเค ก็ต่อไปเป็นระเบิด ระเบิดนี่ครับ ระเบิดมือ ลองระเบิดมือดู ห้าพัน เหลือเท่าไหร่ ต้อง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  ต้อง โอ้ ห้าพันก็ห้าพันครับ ต้นไม้เหมือนจะลดไปร้อยกว่า ไม่ถึงร้อยบ้าง อือหือ อือหือ นิ่ง นิ่ง โหอย่างนี้ขว้างไปสิบลูกก็ไม่พังอย่างเงี้ย ขว้างสี่ห้าลูกนี่เป็นไง ไงครับ ลดไปร้อยหนึ่ง <laughs> ไม่คุ้มอ่ะ กระถางลดไปสองพันได้สองร้อย เกือบเกือบสองร้อย โอ้ไม่ไม่คุ้มอ่ะ กว่าจะขว้างกว่าจะอะไร เอาตายก่อน ไม่ทันได้ขว้างมันพังอ่ะ <laughs> โอเคต่อไปเป็น ต่อไปเป็น นี่ครับจรวดจรวดมิสไซล์ แน่นอน ดูสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มยังอ๋อเต็มแล้วห้าพัน พันห้า ลองดูครับ ยิงเข้าไป ตุ้ม เป็นไง ลดไป เจ็ดร้อยกว่า อันนี้ ก็ ประมาณสองร้อยอ่ะ ข้างๆก็โดนนี่ อันนี้ก็มีสิทธิ์พังได้ ถ้าโดนหลายๆลูกลองลองยิงหลายๆลูก อันนี้ ลองดู แต่กว่าจะยิงแต่ละนัด <laughs> รับดู อ่าหนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ ห้า ห้าลูกละ หก เอาพัง <laughs> โอเค ถ้าจะยิงมันก็ ผมว่ามันไม่คุ้มอีกแก <laughs> ลดไปครึ่งหนึ่งหกลูกเจ็ดลูก โอเคคง คงไม่ไหวอ่ะ โอ้ยแต่กระถางจะพังแล้วอ่ะ โอเคประมาณเจ็ดแปดลูก เจ็ดถึงแปดลูกอ่ะกระถาง กระถางกระถาง กระถางดินจะพัง ซ่อมได้ปะเนี่ย ซ่อมไม่ได้เหรอ <laughs> อ๋อ ขาดขาดไฟเบอร์ เดี๋ยวซ่อมก่อน โอเค รอ รอเลือดเต็มก่อน เดี๋ยวลอง ลองต่อไป ลองชิ้นสุดท้าย ขาดอะไรกันหิน ขาดไม้ โอเค เต็มหมดละ เดี๋ยวลองชิ้นสุดท้าย อืม โอเค อันนี้ใกล้เต็มละ อืม อันนี้เต็มละ โอเค ชิ้นสุดท้ายครับ มันก็คือ ซี โฟร์ <laughs> ลอง ซี โฟร์ ดูแล้วกัน เดี๋ยว ซี โฟร์ ต้องเอาที่กดระเบิด อืม ที่กดระเบิด เอา ตรงนี้ละกัน ปิ้ว <laughs> ลองดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง ตุ้ม เป็นไงครับ หา <laughs> ยหมด <laughs> โอ้ สุดยอด ประสิทธิภาพดีมาก เป็นไงบ้าง สุดยอดไหม <laughs> ก็คงถ้าจะจัดการกับพื้นต้นไม้ก็ต้อง ซี โฟร์ แล้วล่ะ ระเบิดกระถางมันอะ มันก็จะไม่เหลือ หมด โอเค โอเคครับ วิธีสุดท้าย ไม่มี ถ้าไม่มีปืน ซี โฟร์ มิสไซล์ อะไรเงี้ยไม่มีเลยเลยใช่ไหม เราต้องหาทีเล็กอะแท้งอะ เอาไว้แท้ง อัพเลือดเยอะๆ วิ่งเข้าไปแท้ง วิ่งเข้าไปให้มัน ให้ปืนต้นไม้ยิงทีเล็ก แล้วเราก็วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปที่ปืนต้นไม้ เสร็จแล้ว เราสามารถกดเอาปุ๋ยออกมาได้ ไม่จำเป็นต้องของใครอะ ฝั่งศัตรูเราก็ทำได้หมดอะ กดเข้าไปอะ แล้วมันก็เอาปุ๋ยเอาปุ๋ยออกมา แล้วต้นไม้ก็จะ ต้นไม้ก็จะหายไป ง่ายๆครับ แต่มันต้องมีตัวแท้งอะ ต้องมีตัวแท้ง ต้องมีทีเล็ก ยืน ยืนอยู่ ยืนให้มันยิงทีเล็ก แล้วเราก็วิ่งเข้าไป เอาปุ๋ยออกมา ดึงปุ๋ยออกมาให้หมด แค่นี้เราก็จะไม่ต้องเปลืองกระสุนครับ ง่ายๆ ง่ายเลย โอเค คงหมดแล้วนะ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับ หลายๆคนที่สงสัยว่าทำยังไงจะจะจัดการปูนต้นไม้ได้ <laughs> โอเคครับ ชอบก็ช่วยกันกด subscribe นะ โอเคครับ ขอบคุณครับ